นะ
ค่ะแล้วมาอีกข่าวหนึ่งนะคะ อันนี้เกริ่นไปแล้วในช่วงไฮไลท์นะคะว่าใครกันนะที่ทำรายได้สูงสุดเลยจากคอนเสิร์ตออนไลน์นะคะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา บี ที เอส สิคะคุณคะจะเป็นใคร ทาง Touring Data ค่ะ ซึ่งเป็นสื่อนะคะที่สำรวจรายได้จากการแสดงคอนเสิร์ตของศิลปิน ที่ได้ทำการจัดอันดับศิลปินเอเชียและศิลปิน K-pop ที่มีรายรับนะคะจากการแสดงคอนเสิร์ตออนไลน์สูงสุดในรอบปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งวง บี ที เอส นะคะกินรวบเลยตั้งแต่อันดับที่ หนึ่ง จนถึงอันดับที่ สาม โดยคอนเสิร์ตออนไลน์ของเขานะคะ Master So Su ของทางวงเนี่ยทำเงินไปจำนวนถึง เจ็ดสิบหกล้านหกแสนห้าหมื่นเหรียญสหรัฐ จากแฟนเพลงค่ะที่ซื้อบัตรชมที่มีจำนวนถึง หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่น คนเลยทีเดียวค่ะ คอนเสิร์ตออนไลน์ของวง บี ที เอส อีก สอง คอนเสิร์ตนะคะที่ถือว่าทำเงินได้สูงมากๆนะคะก็คือคอนเสิร์ต Permission to Dance on Stage ที่ทำเงินไปได้ ห้าสิบล้านสองแสนแปดหมื่นเหรียญสหรัฐ ส่วน Permission to Dance on Stage แอล เอ ค่ะก็ทำเงินไปได้อีก ยี่สิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเหรียญสหรัฐค่ะ ส่วนอันดับที่ สี่ นะคะตกเป็นของ Girl Group แดนมังกรนะคะอย่างวง The Nine นั่นเองค่ะที่ทำเงินนะคะจากการแสดงคอนเสิร์ตออนไลน์ไปได้ สิบห้าล้านสามแสนเหรียญสหรัฐค่ะ ส่วน Blackpink นะคะอยู่ในอันดับที่ ห้า ค่ะโดยคอนเสิร์ต The Show ของทางวงทำเงินไปได้ สิบล้านหกแสนสี่หมื่นเหรียญสหรัฐค่ะ ไม่แปลกใจเลยจริงๆนะคะเพราะ บี ที เอส นี่โอ้โหที่สุดแล้วตอนนี้
อื้อหือ จริงๆระดับโลกเลยนะครับ
อืมใช่ค่ะ